หลายเทื่อฮ้องไห้ท้อใจยามมีดราม่า ร้อยพันปัญหา ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อ รู้ตนแน่เด้อ ฝากเป็นแฮงใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล กอดใจหล่าแน่
ว่ามื้อนี้น้องลาสิเข้าห้องอัดเนาะ
ได้
จังไดก็อ้ายติ๊กนึงแล้วก็พ่อพ่อแม่ FC ให้กำลังใจเสมอสู้ๆเด้อน้องหลาเด้อ <laughs> สิไปคุ้มอยู่ห้องอัดเด้อนี่สิไปคุ้มอยู่ห้องอัดเด้อนี่
ที่ได้กุหลาบงามแท้ โอ้ยเนาะ
<laughs> ครับผม
ขอบคุณ
จังค่อยอ่านจังค่อยอ่าน
ขอบคุณที่ให้ติดตามมื้อนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่มาจากเป็นไทยมาหาที่ทำงานขอบคุณ
ครับผมขอบคุณหลายครับ
FC พลังบวกทุกคนเด้
มีน้ำศักดิ์สิทธิ์มาฝากครับ
อ โอ้ยจะนั่งเอ็กซ์ด้วยนี่
ว่าแม่น
ลากินนมเอง
ผมเป็นน้ำเก๊กฮวยผมเป็นน้ำเก๊กฮวย
เลย
โอเคจะไปเอาได้
โอ้มีแก้วอีกโอ้
โดย โอเคครับ
ละหงละเหินเดินตามความฝันมา ไกล หลายเทื่อฮ้องไห้ ท้อใจยามมีดราม่า ร้อยพันปัญหา ต้องมา หาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อรู้ตนแน่เด้อฝากเป็นแฮงใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล ก็ใจ หล่าแน่ ฮอยแพ้ ละหงละเหิน เดินตามความฝันมา ไกล หลายเทื่อฮ้องไห้ ท้อใจยามมีดราม่า ร้อยพันปัญหา ต้องมา หาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อรู้ตนแน่เด้อฝากเป็นแฮงใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล กอดใจ หล่าแน่ ละหกละเหิน เดินตามความฝันมา ไกล หลายเทื่อฮ้องไห้ ท้อใจ ยามมีดราม่า ร้อยพันปัญหา ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อ รู้ตนแน่เด้อ ฝากเป็นแฮงใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล กอดใจหล้าแหน่ จื้น สะอื้นยังบ่เซา เสียงมันอยากขึ้นดังเนาะอาจารย์ ยังจื้นอยู่ พี่ธวัชใส่นั่งซื่อๆ
จิบ
เดินตามความฝันมาไกล หลายเทื่อฮ้องไห้ท้อใจยามมีดราม่า ร้อยพันปัญหา ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อ รู้ตนแน่เด้อ ฝากเป็นแฮงใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล กอดใจหล้าแหน่ ฝากเป็นแฮงใจ มันเสียงคนแบบเคยไห้แล้วมันสะอื้นแล้วมัน อิหยัง มันบ่เซาอะนะอาจารย์ มันสะอื้นแล้วมันยากเนาะอาจารย์ นอกจากอัดใหม่มื้อหน้า <laughs> ลองเบิ่งเนาะ มื้ออื่นเช้าเนาะ แต่ว่าโตอันที่อาจารย์เอาทำอิฐน่ะก็หนูก็ว่าได้อยู่ อันโตอาจารย์เปิดยาวเลยหั้นนะ มืดอีกแล้ว มืดอีกแล้วอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวลุยเพลงต่อไปอาจารย์ คันว่าดังมีชื่อเสียงหนูก็บ่ลืมอาจารย์ก็คือเป็นครูเบิกทางให้หนูเป็นเพลงแรก
สิไปเล่นนำดอก
แบบ
บ่เชื่อดอก
ครับไปเล่นนำดอก
บ่เชื่อดอก
อันนี้
อาจารย์เวียกงานการสร้างหลาย
ไปเดี๋ยวก็ได้ไป
เอออาจารย์งานหลายอยู่
สะขึ้นเหนือเด้ สะขึ้นเหนือเด้
เดี๋ยวก็ได้ไป
เพราะว่าเพ
ช่วยฉลองล้านวิวนำกันด้วยครับ
ครับผม
ลงนี้มันเป็นเพลงแรกแล้วก็เป็นอาจารย์ก็เป็นครูเพลงที่เบิกทางให้หนูได้สานต่อ
อาจารย์
เฮ็ดเอา
โดย
อืม
คือ อย่าไปคิดหยังหลายเอาง่ายๆว่าเราเป็นศิลปินอันใดบ่ดีคำใดคำด่าเราปล่อยผ่าน อันใดที่เป็นคำด่าเราปล่อยผ่านเลยเรามีหน้าที่สร้างความสุขให้คนดูคิดแค่นั้นพอ
เออ
นั่นล่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้
โดยขอบคุณค่ะอาจารย์เข้าใจอาจารย์ขอบคุณหลาย
ครับสู้เอา สู้เอา สู้สู้
ใจสุดๆ
สู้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 
ๆดีใจแบบ ไฮไลท์เรือเลยอาจารย์คือว่าแต่งเขากับชีวิตแท้
นั่นล่ะ
เอางานใส่กระเป๋าไว้แบบนี้อย่าให้มันยับ
บัดนี้ก็เราก็สู้เอา
อืม
entertain คนเบิ่งคนฟังอันใดที่มันบ่ดีเราก็ปล่อยผ่านไปเราบ่
ก็
ไม่
ต้องไปใส่ใจ
เป็นห่วงอาจารย์อยู่หนูก็ได้ก็หนูก็รู้ว่าอิหยังหลายอย่างจ้ะ
บ่เป็นหยัง เรามันเป็นวิชาชีพเราเนาะเราเอาความจริงมาพูดกันแหม
ห่วงเจ้าของนั่นแหละ
มันเลือกที่ฮักมักที่ชังบ่ได้เดะ
บ่แบบ
แม่นครับ
ไออาจารย์เขานั่นเขาเป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้วมันมี
อืม
มันผู้ใหญ่เขาก็เข้าใจเราพ่อแม่พ่อผู้ใหญ่แม่พรเพิ่นก็เข้าใจเราหมด
คือ
เพิ่นดีเดะ
อืม
เพิ่นดีอยู่เพิ่นเข้าใจเบิดนั่นล่ะ
แม่นครับ
อืม
พ่อผู้ใหญ่แม่พรแต่มัน เอาง่ายว่า คนรอบนอกพุ่นล่ะ FC พุ่นล่ะเพิ่นหยุมกันเอง
อืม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 
ก็มาแต่อย่างนั้นแหละครับอย่าง
FC เขายุ่งกันเอง
ผมอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่น้องเข้ามาก็เห็น
ผมก็
อาจารย์ก็ฮู้อยู่ว่าเป็นจั่งใดหนูก็บ่อยากเว้า
ไล่ยามใดก็บ่ทนแต่สิอั่นตอบห่าลางเที่ยอั่นพิมพ์เข้ามาอั่นหูขี้ก็มีจั่งซี้
อืม
ค่ะ
ก็ได้แต่หัวเราะแหล้ว
ก็นั่นแหละ
บ่เครียดเดะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้อาจารย์อาจารย์ก็โทรมา
บ่ได้เครียดบ่ได้ซีเรียสอิหยังมีแต่เว้าให้คนรักกันมีแต่คนเว้าให้คนหัว
โอเคครับโอเค
เราบ่อยากเห็นภาพที่มันลบเนาะ
แม่นครับ
เราอยากเห็นแต่ภาพที่มันบวกๆนั่นล่ะ
แม่นแม่นแม่น
อ่ะสู้ให้ประสบความสำเร็จครับสาธุสาธุ
ครับอาจารย์ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เดินทางก็เดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบคุณ
เช่น
ครับ
ครับผมเช่น
กันครับ
เดินทางปลอดภัยอันนี้อ้าย
กันครับผม
บ่ให้ข้างนอกฟังปิดอันนี้ไว้ก็ได้หนูได้ยินแล้วน้ำตาสิไหล เอาไปฟังทางพุ่น ไปพี่จะหนูไปฟังพุ่น แม่ออกไปเลยคือเห็นแบบ
แม่นบ่
ความทุกข์ความยากความลำบากตั้งแต่ดิ้นรนมาตั้งแต่หนุ่มเก่าเขามา
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า inner
ที่เราก็บ่ทิ่มบ่ปะพี่ธวัชชัยนะบ้านฮักเป็ดน้อย
แม่นๆแม่น inner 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 พี่ธวัชชัยเลาก็สู้เนาะ
จ้ะ มาตั้งแต่โคราช
แม่น
หลากหลายที่ต้องเผชิญความหวังอีหลา ห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหงละเหิ น เดินตามความฝันมาไกล หลายเทื่อฮ้องไห้ท้อใจยามมีดราม่า ร้อยพันปัญหา ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อ รู้ตนแน่เด้อ ฝากเป็นแฮงใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล กอดใจหล่าแหน่ ฮอยแผลในใจบ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามารังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง แฟนเพลงปลอบใจ take care มื้อนี้บ่มีแท้ๆ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่า ชีวิตของอีหล่าน้อย
โอ๊ย สิไห้พี่น้อง ออกมาก่อนเพราะว่าสิไห้ <laughs> เพราะว่าเพลงมันซึ้งเนาะ เพลงที่พ่อแม่พี่น้องได้ยินที่ผม เขาเอิ้นว่าหยังล่ะครับ ที่ไปฟังหว่างหั้นเนาะ กับเสียงร้องน้องจั่งซี้ มันสิแตกต่างกันกับตอนที่อาจารย์เพิ่น mix แล้วทุกๆ อย่าง